สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในรีวิวเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาทำรีวิวนะครับเป็น2ชุดนี้เนาะก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็น VEB 03นะครับ ออกไปเมื่อวานนะคลิปนี้ลงพฤหัสก็เมื่อวานสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับส่วนต่างจังหวัดก็จะออกพรุ่งนี้หรือวันศุกร์นั่นเองนะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิว2จุดนี้นะครับจะเป็น03กับ04นะครับก็คลิปนี้จะเป็น03ก่อน03เนี่ยผมซื้อมา4บล็อกนะครับ03มันจะประกอบไปด้วยโกพารินนะครับแล้วก็แองเจิลเนโอนะครับ3 deck นี้ ก็เป็น deck ที่ค่อนข้าง meta นะครับ เนโอก็ meta เนาะเนโอ meta โก meta นะครับ โอเคนะครับแกะเสร็จแล้วนี้อะไรวะ อ๋อ โฆษณาอันนี้โอเค เป็นฟอยนูนนะครับน่าจะเป็น SVR แต่ไม่รู้จะเป็นแคอะไรนะครับเอาวันนี้เนาะโอเคครับหน้ากล่องครับจะเป็นของโกพลาดินเนาะจะเป็นสุดยอดอัศวินเบอร์แมนนะครับใครอยากรู้เทคก็พออ่านเทคได้เลยนะครับ โอ้ยติด แล้วต่อไปเขาจะเป็น ราชสีห์ผู้เร่าร้อนบอลเอเซลนะครับ อีกหนึ่งใบที่ เล่นได้ ทั้งพรีเมียมแล้วก็ V นะครับ พายุแห่งสนามรบ ซักกราโมนะครับ วันนี้นี่ออกเป็นตัวเมทัลแซดด้วยนะครับ490 บาทเนาะ กระต่ายขาวในเงาจันทร์เพลินมอครับเพลิวมอ เอ้เพลินอนะนอหรือมอ นอนอนะ มาร์คสแลดดากอนนะครับมาชื่อไทย นักธนูศักดิ์สิทธิ์วิเวียนนะครับใบนี้จะเป็นออกเป็นสุ่มหลังกล่องของชุดนี้นะครับ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์อะไรเนมีอาไลออนเนมีอาไลออนนะครับ ล็อบเอียชูเตอร์นะครับซึ่งใบพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น ชุดประมาณภาคลิงจ็อกเกอร์นะครับประมาณนั้น ภาคลิงจ็อกเกอร์ภาคเอเชียสกิตนะครับก็มารีใน ภาค V เลยนะครับอัศวินแห่งความกล้าหาญ ทอมุสนะครับ นักดาบพิฆาตปีศาจฮาวกันนะครับ PG ครับเป็น คลัตเครสไลออนนะครับ ผู้รับฟังแห่งความจริงดินเรนนะครับ เวลบิงโอนะครับก็เป็น RO ก็ได้อ่านอะไรก็ได้นะครับ อาซิมูเฟียพร้อมคาเรตนะครับอันนี้ก็ เคยเป็นประเด็นอยู่นะครับในช่วงของทีดีเนาะ ทีดีชุดบาร์เตอร์เบดเก่าแล้วนะจะเป็น ที่ชื่อมันผิดนะครับเคยมีประเด็นอยู่เนาะ โลที่เบ่งรัศมีมาร์กนะครับ PG ทั้งรถก็จะสีเพลิงฝึกหัด คลิปนะครับ อาซีเนฟ้าคามซานักนะครับเป็นทิกของโก เนาะ โอ้ลง เทปออฟวิกตอรี่ครับเป็นคีโกอันนี้เป็นดอครับฟอร์ไซคอริเออร์นะครับดอของโก ฟอนต์ของโกครับ อะไรดันติเกิลนะครับ ไว้ในหนึ่งใบครับเป็นนาวเนสเนาะ ฮิลครับโซเมเลีย โอเคต่อไปของอังเฟกันบ้างเนาะ Solidify Celestial Serakiel นะครับแบบนี้ค่อนข้างเก่งอยู่เลยนะครับ ไม่ได้ทั้งพรีเมียมแล้วก็ V เหมือนกันเนาะได้เหมือนกันแหละนะครับทานเสือแห่งดอกลี่สีขาวเซลิสเลียนะครับ น่าจะอ่านอย่างนี้แหละนะครับใบนี้ ในโอเนี่ยว่าเป็นเด็กที่โกงมากๆเลยนะครับมันในโอมาจากไหนวะ ฮะมันเรียงงี้วะงงๆนะครับ ครีมสันอิมแพคเมตาทรอนนะครับ โรงพยาบาลเคลื่อนที่ฟีเทอร์พาเลสนะครับเพอร์ดูราเบิลฟินิกนะครับ เซเลเทียลแห่งแนวหลังอามาทีนะครับ บอยช็อคเซเลเทียลดากูเอลนะครับ นี่เป็นม้าเนาะม้าเพกาซัสนะตอนนี้ยังใช้อยู่เลย นะครับพรีเมียมเนาะ เอเซนเซเลเทียลเบกานะครับ นี่เป็นโมคาเอลนะครับ เร็วเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเนาะด็อกทรอยไอเทลนะครับ อันเดอร์เลเซเทียล ฮิสซีดีเอลนะครับนี่เพกาซัสเกตหนึ่งนะครับ รีมาพร้อมๆกันเลย อาราบากินะครับ PG ครับของแองเฟเกตหนึ่ง นี่เป็นไซรินเลเซอร์นะครับคล้ายๆตัวอะไรอะ แพนด้าแดงไหมใช่มันเรียกว่าอะไรวะไม่รู้ ด็อกทรอยซากาเดียนนะครับเป็น ตัวอนิลาของแองเฟนะครับนี่ตัวเริ่มแองเฟครับ เพนูเอล นี่โนเกลครับเป็น PG Critical Hit Angel นะครับชื่อเท่ๆนี่เป็น Hot Shot Celestial Samensa นะครับนี่เป็นดอลเลเกอร์ของแองเฟครับ ซันนี่สมายแองเจิลนะครับเป็นของเนโอครับเมนออฟเพียวสเปซนะครับใบนี้ ไม่ค่อยเห็นคนใส่กันนะครับเขาจะใส่เป็นตัวนี้มากกว่าเนาะ Maiden of Telling Rose นะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งของตัวแบกนะครับ ถ่ายก็2ใบกำลังดีนะครับ วัตถุระเบิดโทเมโต้ครับใบนี้ก็เก่งนะครับใส่4ใบเลยก็ได้นะครับใบนี้เสียงดอกเพนซี่ซิลเวียนะครับใบนี้โกงมาก ในโทเค็นออกมาขอปะว่างนะครับ ทหารเสือดอกลิลลี่แห่งหุบเขาไควานนะครับ นี่ก็โกงเหมือนกันนะครับเพราะว่าบวกพลัง 5,000 ตาม ในการเกรดศูนย์นะครับก็คือตามโทเค็นนั่นแหละเนาะ ก็ตีค่อนข้างแรงเลยครับบวกกับฟอร์สของเด็กนี้เนาะ ปาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ยูมินซูนะครับไอริสไนท์นะครับ วัตถุบูทบวก 3,000 ผักของที่ปรึกษานะครับนี่น่ารักในโอน่ารักมาก เมเดนออฟซาลิกนะครับ นี่เป็นวานิลา ทหารเสือแฮนดอกทัปปะโกะมิรุกะนะครับแบบนี้เก่ง นะครับ ทหารเสือดอกลิลลี่แห่งหุบเขารีเบคก้านะครับ Fruit Basket Elf นะครับ นี่ PG ครับโอ้ยหน้ามันแปลกว่ะ โคโรล่าดากอนนะครับแบบนี้ แล้วก็เป็นอัศวินแห่งความเจริญร่วมเคล็กนะครับ แล้วก็เป็นดอเนโอครับ เนโอเนต้านะตัวเริ่ม คีครับนี่เป็นคี แล้วก็ดอทิกเกอร์ครับ ฮิว แล้วก็เป็นโทเค็นครับ แล้วก็เมื่อกี้อีก3แบบเนาะโทเค็นนะครับหลายคน อาจจะงงว่าเฮ้ยโทเค็นใช้ไง วางตรงไหนหรืออะไรยังไงครับโทเค็นเนี่ย จริงๆวางตรงไหนก็ได้ในสนามนะครับจะซ่อนไว้ก็ได้ซ่อนในกระเป๋าเสื้อเราก็ได้นะครับ เวลาแบบเรา เปิด deck มาเป็นเนโอเนี่ยคือแบบเรียกว่าอะไรสมมติ เราวาง force ใช่ป่ะอันนี้คือช่อง force นะครับวางช่อง force ปุ๊บ สมมติเราวางโทเค็นไว้ตรงนี้ เขารู้แล้วว่าเราเป็นเนโอนะครับก่อนนะครับอาจจะเหลี่ยมได้นะครับแต่วงการเล่นเหลี่ยมเยอะมาก แต่ถ้าเราเอาโทเค็นสองใบนี้นะครับไปซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อเนี่ย ปุ๊บแล้วก็วางแค่ force เลยนะครับ เล็กอื่นก็แบบไม่รู้นะครับก็เล่นได้ปกตินะเปิดมาปุ๊บเนโอ เขาหยิบมาวางก็ได้หรือซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อเหมือนเดิมก็ได้นะครับพอจะใช้ก็ แป๊บนะครับขอหยิบจากกระเป๋าเสื้อก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนาะได้เหมือนกันนะครับที่จะเก็บไว้กันได้สำหรับโทเค็นนะครับ โทเค็นก็นับเป็น rear guard เนาะ นะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอแกะอีก3กล่องนะครับว่า จะได้เป็นชุดอะไรกันบ้างนะครับ3กล่องนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูแบบ speedrun กันเลยนะครับ โอเคนะครับมาเปิดกันเลยนะครับซึ่งเมื่อกี้ บล็อกแรกเราได้เป็นฟอยล์นูนนะครับบล็อกที่2เป็นฟอยล์ธรรมดาบล็อก3ฟอยล์นูนบล็อก4ฟอยล์ธรรมดานะครับสีวันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเอาอันนี้เป็นฟอยล์นูนนะครับ นี่ก็เป็นฟอยล์นูนโอเค รุ่นฟอยล์ธรรมดาก่อนนะครับว่าเราจะได้ การ์ดอะไรนะครับในฟอยล์ธรรมดาเนาะ มา ใบแรกครับ ขอเด็ดๆจาก ยังเพลย์ไม่อยากได้นะครับผม ไม่ได้อยากเล่นนะครับเล่นแค่โกกับ เนโอนะครับมาใบแรกครับ ปึ๊บปึ๊บ เป็น อะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้มัน OR นะครับก็ ง่ายๆก็เป็น การฟอยล์ธรรมดาแหละของสุ่มหลังกล่องชุดนี้นะครับแต่ไม่รู้จะเป็นแค่ไหนนะครับเป็นสี เอลฟ์หรืออะไรวะแองเจิลโอเคเห็นแล้วแองเจิลนะครับก็ แม่ได้อะไรก็ได้สิ่งนั้นแหละนะครับปุ๊บ อุ้ย Crimson Impact เมตาทอนนะครับก็เป็น ฟอยล์ธรรมดาที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ โอเค ได้บทเรียนจาก บอดี้ไฟนะครับการฟอยล์ติดกันนะครับ อ่ะอย่างนี้แล้วกันจะได้ ลุ้นเยอะขึ้นนะครับเวลาลุ้นเยอะขึ้นนะไปต่อไปครับ เหมือนเดิมครับรหัส กันเนาะเอ๊ะ รหัสเดียวกันวะ <laughs> เริ่มไม่แน่ใจละชึบ ถามจริงเอางี้เลยอ่ะสองใบเลยนะ ใช่ไหมไม่ได้โชว์ สองใบเลยนะครับอ่ะ ออกไปกัน โอเคนะครับมา เรามาลุ้น SVR สองใบกันบ้างดีกว่า อย่าเอาเพื่อนอย่าเอาแองเฟมาอีกสองใบเลยนะครับขอร้อง ผมทำหลุยแองเฟนะถ้าผมได้แองเฟสองใบผมทำหลุยแองเฟนะครับเดี๋ยว deck profile รอดูเลย นะครับใส่ deck แน่นอนสองใบนี้นะครับแล้วก็ถ้าอีกสองใบก็ใส่ deck นะครับ แล้วก็ไปหาซื้อเพิ่มอีกนะครับถ้า ได้ SVR สองใบทำหรูนะครับแน่นอน โอเคครับ มา ใบที่สามครับ SVR 02นับไงวะทีนี้งงเลย อะไรเป็นโกใช่ป่ะ แองเฟเหรอฮะ02แองเฟหรือนีโอวะไม่รู้ไง อุ้ยโกครับโอ้โหวันเอเซล ต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้ ไม่ต่อไปนี่เปิดได้เลยปะ ไม่รู้กันเดี๋ยวผม เพื่อความแน่นอนนะอ่ะนี้ เป็นบอลเอเซลค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวดูไฟล์นูนกันหน่อยนี่อย่าเพิ่งเปิด นะครับดูความนูน เห็นความนูนไหมนะครับ นูนในกล้องเห็นไหมนะมันจะ นูน โหนูน แทบทั้งใบนะครับแต่ในส่วนที่ไม่นูนก็จะเป็น พวก ตัวละครนะครับก็จะไม่นูนพวกชุดเกราะนี้ก็จะนูน นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ เห็นความนูนไหมผม ในกล้องเห็นไหม ต้อง พึ่งไฟเห็นไหมเห็นไหม ชุดเกราะตัวละครจะไม่นูนนะครับนูนแค่ตัวชุดเกราะ แล้วก็พวกการ์ดรอบนอกนะครับนี่ ความหมายของทางแวนการ์ดนะครับประมาณนี้ ลุ้นมาต่อไปดีกว่านะครับจะได้โกสักใบทำดูโกนะครับ ในโอก็ได้นะครับไอ้ด้านไหนวะ ด้านนี้เนาะด้านนี้คือโดดแล้วเนาะ เดี๋ยวหมุนผิดด้านเลยครับใช่ไหม ใช่นะครับใช่ มาอยากได้เนโออ่ะ ขอเนโอเถอะ จะเป็นเอ๊ะ อีกแล้วเหรอ วันนี้เธอ2ใบก็ไม่แย่นะครับไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ทุก ไม่แย่ไงเป็นไงทำหลูโกแล้วนะครับเตรียมดูเลย แฟนทีวีหลูโกหลูเนโอนะครับหลูเนโอผมอยากทำอยู่แล้วนะแต่ ด่วน มีตังก็ทำไม่มีตังก็ไม่ทำนะครับโอเค การสุ่ม4ใบนะได้เป็น เมตาทอน2ใบนะครับแล้วก็เป็น บอนเนเซวิก2ใบนะครับเป็น SVR นะครับส่วนเมตาทอนเนี่ยใครสนใจ แยกแคนตัวของแอมเฟทำมาได้นะครับ เดี๋ยวเสนอพร้อม2ใบนี้เลยนะครับ โกนี่เก็บไว้นะครับผมเล่นโกนะครับ ทำหลูไว้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าจะเป็น04นะครับโอเคบ๊ายบาย